พี่น้องครับสวัสดีครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ พี่น้องเขามาแล้วฝากกดแชร์นกเด้อครับกดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้จะพาแฟนๆมาชมบรรยากาศการซ้อมครับซ้อมมืออื่นงานมืออื่นนะครับ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับรีบๆเข้ากลุ่มเลยเด้องานมืออื่นนะครับ
ตื่นเบิด
แต่มาลาซิวโนโมสกอร์รวมกับเครื่องดื่มดีกาแฟ มอบหน้าที่กับสาวศิลปินพี่น้อง เพลงนำของเพลงคือหัวใจกันนั้นก็กระจาย มาพบกับศิลปินเรื่องเสียงสวัสดิ์เสียงสวัสดิ์ก่อน
สวัสดีพี่ใหม่พัชรีครับคิดถึงเหมือนกันครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจหน้าเวทีครับเต็มวงพรุ่งนี้นะครับผมสอดแจ้ง
มือนี่แบบแต่งหน้าแบบอารมณ์ดีไลฟ์สดนำ
ก็จะตาย
อยู่ไกลสำใด
ใจ จะอยู่กับเจ้า ใส่กลอนหัวใจเดินสาว ไอ้คนงานเหน็ดเหนื่อย อยู่บนถนนเมืองใหญ่
อ๋อไลฟ์สดด้วยกันบอก ไลฟ์สดด้วยกันบอกพี่เก
หัวใจของไอ้
พี่น้องเบิ่ง เงินสิเบิดแล้
ต่อไปมันเต็มละ
ว
มันบางโพด